โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมารีวิว ID หลักผมนะครับ SV178 นะครับ พลังนะครับ7ล้าน2เลเวล97 อันดับลานประลองที่ 43 นะครับ ที่จริงพลัง 8 ล้านกว่านะครับ เกโลเกโลมาผมเลยใช้ทีมปีศาจก็ยังไม่ได้ปั้นทีมปีศาจนะครับ ไปดูอันดับนะครับ อันดับที่ 31 ครับ ผ่านด่าน 53 ตัวละครที่ 37 ครับ กิลอันดับ 1 ตัวละครระดับ SSR นะครับ ซอมบี้แมน กาโร่ โกเคสึครับ 3 ตัวนี้เป็นตัวละครตัวดำนะครับ เอ้ยลืมไป มีเกโลเกโลด้วยครับ 4 ตัวนี้เป็นตัวละครตัวดำนะครับ โซนิก ราชาทะเล พูริพูริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ อาชูล่าคาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก เกริวกันซุป วัคซีนแมน อะตอมิก ก็ไปดูของนะครับ ของด้วงนะครับผม ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวครับ ของซอมบี้แมนนะครับ ตาเฉพาะ 4 ดาว ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ของโกเคสึนะครับ ตาเฉพาะ 3 ดาว ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว แกโลเกโลนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว วัคซีนแมน ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว ก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ คุมบุนะครับ ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาวครับ อันนี้ทีมฮีโร่ที่ผมใช้นะครับ ก็ผมปั้นอะตอมิกไว้นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว แทงท็อปนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาว หน้ากากหวานนะครับ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาว กาโร่นะครับ ตาเฉพาะ 4 ดาว ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ก็เอาคาโร่ออกนะครับ ทีมปีศาจมา ก็ไม่ได้เล่นกาโร่เลย ก็ประมาณนี้ครับผม ผมจะไปลอง PVP ดูนะครับ ในกิลดูนะครับผม พลังเรา7ล้าน2ก็ ลองสู้กับสัก8ล้าน3ดูครับ ดูว่าจะไหวไหมนะครับผม ด้วงเขาเปิดโกเกสึเราเลยครับผม กาโร่เขาตีมา วัคซีนแมนเกือบตายเลยครับฮมบุ อันตีไปครับติดกัดก่อนกันนะครับ โกเกสึอันตีไปครับ หน้ากากหวานกับบอลทองเขาเกือบตายเลยนะครับ ด้วงเราอันตีไปครับซอมบี้แมน เคโล skill ไปครับผม เกโลเกโลทำให้เรามีเกาะนะครับ ไอเลือดที่อยู่ล่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นเกาะ บอลทองเขาตีมา ตอนนี้รอโกเกสึเราอันตีไปครับหน้ากากหวานน่าจะตาย โกเกสึอันตีไปแล้วครับ หน้ากากหวานเขาตายไปแล้วนะครับผม ช่วงเราเด้งเลือดอีกแล้วครับอันติเร่งเลือดไป ราชาทะเลเขาอันติมาครับเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับเพราะว่ามีเกาะของเกโลเกโลอยู่นะครับ เป็นการต่อสู้ที่นานอยู่เหมือนกันนะครับหลังๆนี้ เพราะว่ามีแต่คนเร่งเลือดกันเลยนะครับทั้งทีมเขาและทีมผม บอทองเขาตายแล้วครับ โอ้ยสึอันติไปครับ อีกนิดเดียวกาโร่ แถวหลังเราตายหมดแล้วนะครับ โอ้ยสึอันตีไปเร็วเร็วเร็ว ก็ สู้ไม่ไหวนะครับเพราะ ทีมปีศาจผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับ ลองดูพลังที่ต่ำลงมาหน่อยดีกว่าครับ 8 ล้าน 1ดีไหม 7 ล้าน 4ดูครับพลังใกล้เคียงกัน ประกายแสงอันตีมาก่อนเลยครับ King Engine ครับ เด็กกระเป๋า3ด้วยนะครับ อันตีสวยมากครับเด็ก กาโลอันตีมา คุมบุอันตีไปครับ โออิสึอันตีนะครับ ทีมเขา เกือบตายแล้วนะครับผม กาโร่เด็กแล้วก็คิงเกือบตายแล้วครับ เด็กหลับไปแล้ว อ้าวเพิ่งเห็นคุบุแล้วก็ตายตอนไหนไม่รู้ครับ คือเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลย ราชาทะเลอันตีมาครับ เหมือนอาวุธ3ดาวเขาจะเยอะอยู่นะครับ กดประกายแสงอันตีมา รับ damage ไปครับ กาโร่อันตีมาอีกด้วงจะไหวไหม อ๋อด้วงมี passive อยู่นะครับ passive ของเจโลเกโล ถ้าพลังใกล้เคียงกันก็น่าจะสู้ไหวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้ก็คิดจะขายอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะขายครับ 3,000 3,500 อะไรแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ